สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งในช่วงของเวลารู้จักรู้ใจนะคะ ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่นำพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ บุคคลในหลาย ๆ อาชีพ หลาย ๆ ความสามารถ แล้วก็จะพาไปทำความรู้ใจนะคะว่าบุคคลท่านเหล่านั้นมีความคิด นะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ บอกได้ว่าเป็นหนุ่มน้อยหน้าใสนะคะ เสียงไพเราะนะคะถ้าหลาย ๆ ท่านที่เคยฟังรายการ ดี เอ็ม ซี นะคะแล้วก็ได้ฟังเสียงเพลงนะคะ อย่างเช่นกุมารทองหรือว่าตีจอร์ดอะไรเงี้ยนะคะ ก็ คงจะ รู้จักน้องคนนี้นะคะว่าเป็น เด็กหนุ่มนะคะ เสียงดี ตอนนี้ก็เริ่มโตเป็นหนุ่มน้อยละ แต่ว่าวันนี้นะคะจะมา ปรากฏ ตัวนะตัวจริงเสียงจริงกับรายการของเราค่ะ วันนี้เชิญพบกับน้องพัทสุวรรณกุลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับผม
น้องพัทอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้ผมนภัสอายุสิบหกปีครับ
สิบหกปีนะเป็นหนุ่มน้อยหน้าใสจริงๆนะคะ เสียงเสียงแตกแล้วนะคะเป็นเป็นหนุ่มแล้ว <laughs> ไอ้น้องน้องน้องพัทร้องเพลงกับ ดี เอ็ม ซี นี่ หลายเพลงไหมคะ กี่เพลงประมาณจำได้ไหมเอ่ย
โอ้ย คือถ้าเกิดร้องเดี่ยวๆจริงๆก็มีไม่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 เยอะเท่าไหร่หรอกครับก็สิบกว่าเพลงแต่ถ้าเกิดเป็น <laughs> ก็ประมาณสิบกว่าเพลงแต่ถ้าเกิดเป็นเพลงแบบร้องหลายๆคนก็ ก็มากมากนับไม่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 ไหวอะครับผม
มากมาก โอเคโอเคโอเค
ครับผม
โอเคเอ๊ะแต่แล้วเป็นยังไงมายังไงถึงได้มาญี่ปุ่นคะเนี่ย
อ๋อก็จริงๆอ่ะผมที่โรงเรียนที่ไทยเนี่ยครับผมเรียนเอกศิลป์ญี่ปุ่นอยู่แล้วไงครับก็คือผมมาอยากพัฒนาศิลป์ภาษาญี่ปุ่นแล้วก็อยาก
อืม อื ม
ช่วยงานพระพุทธศาสนาไปด้วยอยากมาฝึกตัวเอง
อืม
ผมก็เลยไปปรึกษาคุณแม่ปรึกษาพี่ใหญ่ปรึกษา
อืม
ก็จนจบมาเขาก็แนะนำให้มาที่นี่ครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยได้ข่าวว่า
อ๋อ
อืมแบบพี่ๆทุกคนดีมาก
ที่ไหนที่ไหน Wat Phra Dhammakaya Tokyo <laughs> โอเคโอเค
Wat Phra Dhammakaya Tokyo ใช่ครับผม
ค่ะ
ใช่แล้วก็เลยมาจบลงที่นี่ครับ
อ๋อคือจริงๆตอนนี้ยังเรียนมปลายมมไหนคะ
มมห้าขึ้นมหกครับ
มห้าขึ้นมหกช่วงนี้ปิดเทอม ก็เลยถือช่วงนี้มาฝึกภาษา แล้วก็ได้รับบุญไปด้วย
ใช่ครับ
อ๋อน่ารักมากเลยโอเคแล้ว อ่ะช่วงท้ายของรายการนะคะเราเราจะให้น้องเขาโชว์ ลูกคอนิดนึงนะคะแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้เอาเอาไว้ท้ายรายการตอนนี้เรามาทำความรู้จัก ประวัติของน้องสักหน่อยอ่ะสมัยเด็กเป็นเป็นยังไงอ่ะเป็นเด็ก
สมัยเด็ก
ซุกซนเป็นเด็กเรียบร้อยอะไรเงี้ย
อ๋อสมัยเด็ก ตั้งแต่เด็กๆคือตอนเริ่ม
ค่ะ
เริ่มเลยใช่ไหมครับตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเข้าวัดนะครับผมก็ไปยุวะก็ผมก็ร้องเพลงครับ
ยุวะคือโครงการอบรมรุ่นเด็กๆใช่ไหมคะอย่างผู้ใหญ่ก็จะเป็นธรรมทายาทเป็นบาสิกาของเด็กๆเขาเรียกยุวะ
ใช่ ใช่ครับ ก็คือสมัยก่อนไม่รู้ตอนนี้ยังอยู่หรือเปล่า
อ่า
แต่สมัยก่อนเนี่ยยุวะเนี่ยเขาจะผมก็ไปปกติ
ประมาณอายุเท่าไหร่เอ่ย
ประมาณ น่าจะเจ็ดขวบแปดน่าจะหกเจ็ดขวบอะครับผม
อ่ายังเด็กๆอยู่เลย
เอาก็เข้าเข้าไปแล้วก็ไปก็ร้องไปก็ไปร้องเพลงเหมือนแบบ ไปร้องเพลงเหมือนคือผมมาชอบร้องเพลงมากๆแบบมากๆตอนเด็กคือร้องไม่หยุดนะครับคือทำอะไรก็ร้องเดินก็ร้องกินก็ร้อง
โอเค อือฮึ
นั่งสมาธิบางทียังร้องเลยครับก็คือแบบ
ชอบมาก
ชอบมากพี่เลี้ยงก็แบบเหมือนแบบไม่รู้ว่ารำคาญหรือเปล่าเนี่ยแต่ผมก็ก็ไม่
ไม่รู้เขาชอบฟังเขารำคาญใช่ไหม
ไม่แคร์สื่อ <laughs> เอาเลยเอาเลยไม่แคร์สื่อก็ร้อง
แต่ผมจะร้องต่อไป
ร้องต่อไปจนแบบพี่เขาให้เป็นขวัญใจพี่เลี้ยงไปเลยครับผมตอนเด็กๆ ก็ ผมว่าตอนเด็กนิสัยผมก็คงเป็นคนแบบ มั่นใจในตัวเอง
อ้า
แล้วก็ไม่สนใจใครก็คือร้องก็คือร้องก็ชอบร้องเพลงก็ร้องครับ
ว อืม อ่า
แล้วก็พูดมากด้วย <laughs> ครับผม
อ่ะแล้วเราไปเข้าเรียนยังไงทีนี้ไป
ร้องเพลงเหรอครับ
หมายถึงชีวิตสมัยเรียน
อืม
ไปเข้ามต้นมปลาย ได้ยินว่ามปลายเลือกเรียน
สายศิลป์ญี่ปุ่น
สายศิลป์ญี่ปุ่น
ใช่ก็คือตอนแรกครับผม
เออทำไมทำไมอ่ะชอบชอบญี่ปุ่นเหรอชอบภาษาญี่ปุ่น
จริงๆนะผมไม่ทราบเลยนะครับว่าทำไมผมถึง เลือกสายศิลป์ญี่ปุ่นจริงๆนะผมไม่ได้ชอบญี่ปุ่นหรืออะไรของญี่ปุ่นเป็นพิเศษก่อนที่จะเลือกสายศิลป์ญี่ปุ่นนะครับผมจะมาชอบญี่ปุ่นตอนที่หลังจากเลือกสายศิลป์ญี่ปุ่นแล้ว
อืม อือฮึ อือฮึ อ๋อคือไปเรียนแล้วชอบ
ก็จริงๆก็จริงๆก็ไม่ไม่ทราบนะว่าทำไมถึงต้องเลือกลงศิลป์ศิลป์ญี่ปุ่นจริงๆมันมีศิลป์ให้เลือกตั้งเยอะนะครับที่จริงศิลป์คำนวณอาจจะศิลป์คำนวณผมไหมก็มีศิลป์คำนวณศิลป์ฝรั่งเศสศิลป์จีนอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงต้องมาลงเอยได้ญี่ปุ่น
อืม อืม อืมอ่ะอ่ะโอเค แต่ตอนนี้
อ่า
ศิลป์ญี่ปุ่นเรียนแล้วชอบแล้ว
ครับผม
อาจิโกะโชไกนิดนึงแนะนำตัวด้วยภาษาญี่ปุ่น
อ๋อこんにちは。僕の名前はパットです。ゆうとと呼んでください。どうぞよろしくお願いします。
ผ่านไหมคะผ่านไหมคะพี่ <laughs> ท่านผู้ฟังทางบ้านนะที่อยู่ในญี่ปุ่นหลายท่าน
<laughs> เออผ่าน
<laughs> เดี๋ยวให้คะแนนนะคะแต่ว่าโอเคเลยนะเออเสียงได้ใช้ได้
<laughs> แต่เกิดที่พูดเมื่อกี้ ชื่อยูโตะนะครับเพราะว่าชื่อพัดกับชื่อยูโตะจริงๆความหมายเหมือนกันนะครับ
คือเอาความหมายของภาษาไทยมาเลือกศัพท์เป็นชื่อเออ
ใช่ ก็มีคันจิด้วย
แต่แต่ฟังน่ารักดีนะเหมือนเหมือนเด็กเออเด็กผู้ชายยูโตคุงอะไรเงี้ยอืมโอเคโอเค
<laughs> ยูโตะ ยูโตะ ครับผม
แล้ว อ่ะทีนี้ไปถึงเรื่องเพลง
อืมครับผม
เรื่องเพลง เอ่อพ่อชอบร้องเพลงเหรอแล้วแล้วร้องเสียงดีไหมทำไมเขาถึงเอาเราไปร้อง
เออตัวนี้ก็ไม่ <laughs> ก็ไม่ดีหรอกอะไรหรอกนะครับผมแต่ก็คือตอนแรก
เขาไม่มีใครหรือหรือยังไง
คือคือคือผมคือ คือตอนตอนแรกเลยผมก็อย่างที่บอกไงผมร้องแบบพูดมากร้องเยอะ
ชอบร้องอ่าโอเคโอเคเขาเลยเห็นแวว
ชอบร้องไม่หยุดเลยแล้วแล้วร้อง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 ก็ก็คือไปเตะตาพี่คนหนึ่งพี่เขาก็
ไปเตะตาพี่เขา
เออไม่ไม่ไม่ใช่เตะ
อ๋อ เตะยังไง
เสียงไม่เตะตาเขา
อ๋อเสียงโอเค
ครับพี่เขาก็ พี่เขาก็เลยแบบว่าแบบอุ้ยอุ้ยอุ้ยเนี่ยนี่เขากำลังหานักร้องเด็กอยู่พอดีเลย
ของ ดี เอ็ม ซีอะนะ
แต่คือก็ไม่ใช่ผมนะตอนแรกไม่ใช่แค่ผมไม่ใช่แค่เด็กคนเดียวที่ไปออดิชั่นตอนนั้นก็คือ
อ่า คือหาหลายๆคน
ก็เยอะเยอะแบบ
อืม
ก็เป็นกลุ่มเด็กหลายๆคนเขาก็
อืม อืม
ลาก
อืม
แบบเออน้องๆมามาร้องดูแล้วเพลงก็เป็นเพลงสามเณรเนี่ยครับผม
อืม ผู้ได้โอกาส
ใช่ครับเพลงผู้ได้โอกาส
โอเคโอเค
ก็ใช่ครับก็เป็นเพลงผู้ได้โอกาสซึ่งก็จะมีเด็กหลายๆคนร้องรวมถึงผมก็มีเสียงผมด้วย
อ๋อก็คือคนนั้นคนนี้เป็นท่อนๆไปเอาหลังจากนั้นมีเพลงอะไรอีกไหมเพราะที่พี่พี่ได้ฟังจะมี
ใช่ครับ อ่าอ่าก็ก็เพลงที่สองต่อมาก็เป็นกุมารทองเลยครับ
กุมารทองมี เอาที่สองเลยนะโอเค
ครับผม ก็กุมารทองเพลงกุมารทองนี่ก็จริงๆนะผมก็ตอนนั้นก็อายุประมาณแปดขวบ
รู้จักไหมสมัยนั้นรู้ไหมกุมารทองเป็นไงไปลองอะ
ก็ไม่ทราบครับ <laughs> บอกตามตรงเลยผมก็ตอนผมร้องเพลงทุกเพลงเนี่ยผมก็ไม่เคยทราบเลยว่าความหมายมันเป็นยังไงเพราะว่าผมร้องตั้งแต่เด็กๆไงครับอ่านหนังสือก็ไม่ค่อยออกแต่ก็ก็จริงอ่ะ
อ่า แต่ว่าพอแต่ว่าพอไปร้องเราก็อาจจะแบบอ๋อไอ้นี่ไอ้นี่
ก็ get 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 แต่แบบไม่คือไม่ไม่ get เหมือน
อ่าโอเคอาจจะ get ตอนนั้น
get ของ
แต่เดี๋ยวนี้ get ใช่ไหม
get แล้วครับ
ว่าเคยเป็นกุมารทองมาไม่ใช่เคยร้องเพลงกุมารทอง
อ้าวไม่ใช่เราเพลงกุมารทอง
โอเคแต่หลังจากนั้นนี่ก็ร้องอีกหลายเพลง
ครับ เยอะครับผม
โอเค เอางี้ดีไหม
เพลงที่อ่ะครับผม
ได้ยินว่าร้องมาหลายเพลงใช่ไหมโชว์โชว์ลูกคอนิดนึงเอาแต่ละเพลงแต่ละท่อน
อ้าวในบอกว่าจะตอนหลังรายการไงครับ
ตอนหลังตอนหลังนี้พี่เอาเอายาวได้ไหมตอนนี้พี่พี่ขอเป็นแบบเป็นท่อนๆได้ไหม
เพลงอะไรอะครับ
อ่าเอาเอานี้นะเดี๋ยวจดมา
เอาเพลงอะไรดีครับ
เอา อันแรกเลยนะกุมารทองอันนิดนึง
เอาเอาแค่กุมารทองนะครับผม
เอากุมารทอง
อ่า ทำกรรมใช้ไสยเวทเลยมาเป็นเหตุให้ใจเศร้าหมอง บาปกรรมตามมาสนองต้องตายในท้องตั้งแต่เล็กๆถูกเขาใช้แรงงานเด็กตั้งแต่เล็กๆเป็นกุมารทอง ถูกเขาใช้แรงงานเด็กตั้งแต่เล็กๆเป็นกุมารทอง